เปิดบ้านของแท่งศักดิ์สิทธิ์ ไร้เงาแต่งงานแต่เปิดตัวลูกสาวค่ะ ด้วยวัย ห้าสิบ ปีแล้วต้องบอกว่ายังคิดในเรื่องของแต่งงานเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าก็คือไม่ได้มีการวางแผนอะไรเลย ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ ยอมรับอยากมีลูกก็ต้องมีตัดสินใจอยู่กับใครต้องมีลูก มีผู้หญิงเดินหน้าเข้ามา แท่งเองก็เผยเข้าไปเห็นถึงกับร้องเซอร์ไพรส์ค่ะ เรียกไอหมาแถมบอกลูกรักเลยเป็นน้องนาน่าหรือว่าเมเหมลูกสาวของแท่งในเรื่องเลือดข้นคนจางนั่นเองค่ะ โดยทางด้านแท่งบอกว่าผมจะมีลูกก็คนนี้แหละ ลูกคนแรกของผม ถ้าเป็นลูกผม ผมเสียคนแน่นอน ผมตามใจหมด พาไปหมด อยากได้อะไร เสื้อผ้าอะไร ได้ทั้งชั้นเลย เมื่อถามว่าเห็นอยู่ในกองไปด้วยกันขี่มอเตอร์ไซค์ซื้อขนมคนนี้ลูกสาวในอุดมคติเลยใช่ไหม แท่งบอกว่าคนนี้เนี่ยคือรักมากๆเลยนะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเรื่องแรกเราคุยกันตลอดไปไหนไปด้วยกัน เราเป็นภาพจำของเขา เหมือนกับเรื่องแรกเราก็เล่นคือมีอาโยอารุตเป็นแม่เป็นพ่อเรามีภาพจำติดอยู่แบบนั้นตลอด วัยเขาเป็นลูกเราได้ พอเขาอายุเท่าๆเรา เวลาเล่นไม่ได้ก็จะเอาละป๊าช่วยหนูหน่อยป๊าช่วยอย่างนั้นช่วยอย่างนี้ คือเป็นกำลังใจหนูแบบนั้นได้ไหมหนูเล่นไม่ได้จะไลน์คุยกันตลอด นาน่าบอกว่าเอาการแสดงพี่ๆมาปรับใช้แท่งบอกด้วยว่าใช้ชีวิตง่ายๆอย่าซับซ้อนอย่าใช้ชีวิตให้ยาก เวลาเนี่ยเริ่มยากยุ่งจะไม่สุขแล้วให้ถอยออกมา คำหนึ่งที่ใช้ยึดถือตอนโตมาคือใช้ชีวิตให้สะอาดภายใต้และจิตใจความคิดที่สะอาดจะพาเราไปในที่ที่ดี ช่วงนั้นเป็นแฟนกับพี่แท่งหรือเปล่า เป็นคำถามที่หลายคนถามเยอะมาก สนิทกันมากเพราะเล่นละครด้วยกัน อย่างที่บอกชีวิตเราอยู่ในกองถ่ายกับมหาวิทยาลัยเท่านั้น แล้วก็อยู่กับแม่ พี่แท่งเนี่ยเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่ไปร่วมเล่น พี่แท่งดังกว่าเรามากๆ แล้วด้วยความที่เราเนี่ยก็คือใหม่มากๆ เขาก็พยายามทำลายกำแพง ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาเจอกัน เล่นอีกเรื่องทุกวันนี้ยังเจอกันสวัสดีทักทายเหมือนเดิม มีคนบอกว่าเพราะพี่แท่งอกหักจากเราจนทุกวันนี้ก็เลยไม่มีใคร แหม่มเองยังกล่าวว่า ไม่นะ อันนั้นเนี่ยเจ้าชายกลัวฝนตัวจริง จนกระทั่งเจอพี่กบพี่มอสแล้วคุยกันไปมา เขาบอกว่าตาคนนั้นน่ะหาคนอยู่ได้ยาก ตอนนี้สาวแหม่มเป็นคุณแม่ลูกสามแล้ว ลูกคนโตก็เป็นหนุ่มแล้วด้วย แหม่มยังกล่าวว่าน้องแม็กตอนนี้อายุสิบห้า น้องกิน น้องแนทซี่ พอเขาโตขึ้นมาตอนนี้เราก็ต้องแบบถึง ถึงขั้นมีสาวๆเข้ามาชอบ ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามสเต็ป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของสาวแหม่มเองออกมาเปิดเผยแล้วค่ะ